มาเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับแม่แหวนอีกครั้งนะคะ กับช่อง Siriseries แม่แหวนชวนกินนะคะนะค่ะวันนี้เป็นเกาเหลาค่ะ แม่แหวนแบบหิวมากนะคะทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่แม่แหวนต้อง ต้องต้องทำความสะอาด โรงเรียนนะคะ เป็นวันศุกร์ที่พ่อแม่นะคะ ต้องไปทำความสะอาดห้องเรียนให้ลูกนะคะ ก็เลย เหนื่อยมากนะคะ แล้วยังไม่ทานข้าวเลยค่ะแม่แหวนหิวมากนะคะ ท้องร้องกรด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 นะคะ มาจ้าเป็นเกาเหลานะคะ วันนี้แม่แหวนให้วิธีทำไปแล้วนะคะ ข้าวนี่คือแบบ พูนเลยนะจ้าทุกคน คือนี่คือแบบสำหรับสองคนกินเลยนะคะ ข้าว <laughs> เพราะแม่แหวนรู้ว่าถ้าแม่แหวนทานเกาเหลานะคะแม่แหวนจะทานได้เยอะนะคะ แล้วก็นี่ค่ะปลาร้าสับนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมเต็มกระปุกเลยนะคะ นี่ปลาร้าสับค่ะ เอาปลาร้าสับมามาทานด้วยนะคะ มันอร่อยค่ะทุกคนแม่แหวนเลย ขอเอามาทานด้วยนะเอามานิดนึงพอค่ะ เดี๋ยวจะ อ่าเอามานิดนึงไว้เสริมก็พอค่ะ เพราะว่าวันนี้เกาเหลาคือพระเอกของเรานะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะแม่แหวนขออนุญาตคลุก เอ่อเกาเหลาก่อนนะคะ เป็นเกาเหลาเนื้อนะคะ ใครไม่ทานเนื้อก็ ใช้เนื้อสัตว์เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะเนื้อไก่ เนื้อหมูอะไรเงี้ยค่ะเนาะ อ่ะ นี่ อืมขอชิมน้ำก่อนค่ะทุกคนค่ะ ตะกี้แตะแค่ปลายลิ้นก็รู้สึกอร่อยแล้วอะนี่นะจ๊ะ อือหืออืมอร่อยค่ะทุกคนเข้มข้น เข้มข้นมากค่ะ เหมือนสูตรที่แม่แหวนให้ไปนั่นนะอือหืออร่อยเลยค่ะ อร่อยเลยจ้ะ อืม เนื้อนะคะ อืม อืม เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มมากเลยค่ะทุกคน อืม หอมน้ำ อืม อืม อืมชื่นใจจังเลยอ่ะ สดร้อนๆ อือหือ ขอผักแล้วกันค่ะ อืม ผักค่ะ ขอน้ำก่อน กระหายน้ำหิวข้าวกระหายน้ำแบบว่า แต่ว่าต้องไปรับลูกไงฮะ รับลูกบ่ายโมงนะคะลูกเลิกเลิกเรียนบ่ายโมง แล้วก็ต้องทำความสะอาด นะคะวันนี้เป็นเวรของแม่แหวนกับ กับเอ่ออีกคนหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดห้องเรียนให้ลูก โรงเรียนลูกชายแม่แหวนเป็นโรงเรียน Free School นะคะ เป็นโรงเรียนแบบว่า Free School นะคะ ในเมืองนี้มีแค่สองโรงเรียนนะคะ เมืองที่แม่แหวนอยู่นะ นอกนั้นเป็นโรงเรียนปกติทั่วไปค่ะ ในระยะ ในระยะสองกิโลเมตร ในระยะห้ากิโลเมตรหรืออะไรเงี้ยมีมีประมาณห้าสิบกว่าโรงเรียนเลยนะคะ โรงเรียนเยอะมากเลยค่ะ แถวนี้ แต่ว่า Free School ค่ะ ในระยะ รอบสิบห้ากิโลเมตรแล้วนะประมาณนี้ค่ะ มีแค่ มีแค่สองโรงเรียนนะคะ คือโรงเรียนที่ลูกชายแม่แหวนอยู่กับโรงเรียนอีกอีกอีกหนึ่งก็คืออยู่ไกลออกไปนู่นนะคะ อืม เนื้อค่ะ แม่แหวนใช้เนื้อนี้นะคะ คือแค่เราแค่ลวกเขาคือเขานุ่มค่ะ ไม่ต้องไปตุ๋นไปอะไรนานเลยค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ส่วนไหนนะคะ ซึ่งส่วนเนี้ยแม่แหวนก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเราเรียกว่าอะไรนะคะ เอามาทำเอามากินกับเกาเหลาอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ นี่นะจ๊ะ เนื้อจ้ะ อืม ปลาร้าสับนี่ต้องหลบแล้วค่ะ ตอนนี้เกาเหลามาแรงมากค่ะ อ่าสดชื่นใจค่ะ ชื่นใจมากเลย สดน้ำเกาเหลา แซ่บมากจ้า <laughs> โอ้โห มันทำง่ายมากด้วยเลยนะทุกคนนะ ง่ายมากนะคะ เนี่ย นึกเมนูไหนไม่ออกเมนูนี้เลยค่ะ เร็วมากด้วย ทำได้เร็วมากเลยจ้ะ อืม อืม อือหือ อร่อยอ่ะ ขออนุญาตวางข้าวตรงนี้ก่อน ปลาร้าสับหลบไปนู่นก่อน อันนี้ก็เอาวางนี่แล้วกัน น้ำส้มสายชูจ้ะ ขออนุญาตวางนู่น ขอทานเกาเหลาค่ะ นี่ อืม อืม น้ำข้นมากเลยค่ะ ดูสิคะทุกคน อือหือ ข้นมาก อืม ชื่นใจค่ะ นี่ค่ะ น้ำข้นสุดๆ อร่อย ไหนลองลูกชิ้นบ้าง นี่ แบบนี้ อืม นี่จ้า อืม อืม แม่แหวนไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเพิ่มเลยนะทุกคน ปรุงแค่น้ำส้มสายชูแม่แหวนปรุงแค่น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาลแม่แหวนก็ไม่ได้ใส่นะจ๊ะน้ำปลาก็ไม่ได้ใส่ ปรุงแค่น้ำส้มสายชูแล้วก็พริก <laughs> แล้วก็ พริกแล้วก็ กระเทียมเจียวนะคะกระเทียมเจียว เท่านั้นเลยจ้ะทุกคนอือหือ มันอร่อยเข้มข้นแล้วอะอร่อยมากเลยค่ะดูสิ อืม ขอเป็นเนื้ออีกค่ะ อืม ต้องมีข้าว <laughs> อืม วันนี้แสงแสงแดดแรงมาก แสงดีนะคะ อืม อย่างอื่นคือเอามาเผื่อเลยนะคะเนี่ยอย่างอื่นนี่คือแบบแค่เผื่อเลยนะคะ แค่นี้ก็คือแบบอร่อยแล้วอะทุกคนแบบอยู่เลยอะค่ะ อืม ขอขยับมาใกล้ๆนะจ๊ะนี่จ้ะ อืม นี่จ้าทุกคนจ้า อืม อืม จริงๆแม่แหวนหิวน้ำมากเลยทุกคนแล้วแม่แหวนน่ะไม่อยากทานน้ำ แม่แหวนยังไม่อยากดื่มน้ำนะคะเพราะว่ามันจะอิ่มก่อนแม่แหวนแบบกระหายน้ำมากนะคะตั้งแต่ คือทำงานทำงานได้ได้พักดื่มน้ำแค่สิบห้านาทีนะคะแค่นั้นนะคะ แม่แหวนทำสี่ชั่วโมงนะจ๊ะวันนี้ อืมที่โรงเรียนยัสเปอร์จะมีให้ทำความสะอาดนะคะอาทิตย์ละครั้ง ทุกวันศุกร์ อืม อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ครั้งสักอย่างเนี่ยค่ะทุกวันศุกร์นะคะ จะมีให้แม่ แม่ของเด็กอะค่ะไปแบ่งกันไปทำความสะอาดนะคะไปเช็ดไปทำความสะอาดห้องเรียนให้เด็กๆนะคะ ทำความสะอาดห้องเรียนห้องเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ของเล่นเต็ม ของเล่นเยอะแยะเลย ของเล่นจะที่โรงเรียนเขาจะเน้นแต่ ไม้นะคะ จะเน้นแต่ของเล่นทุกอย่างที่เป็นไม้นะคะ โรงเรียนดีอย่างหนึ่งนั่นแหละค่ะแบบว่าเป็นเน้นกิจกรรมนะคะโรงเรียนของลูกชายแม่แหวนจะเน้นกิจกรรมนะคะปกติโรงเรียนที่นี่นะคะของเนเธอร์แลนด์น่ะส่วนใหญ่เขาก็เน้นกิจกรรมเยอะนะคะแล้วก็เน้นวิชาการก็มีค่ะแต่ว่า เขาจะเน้นให้เด็กแบบมีกิจกรรมเยอะนะคะ แล้วยิ่งโรงเรียนคือนั่นคือโรงเรียนแบบโดยทั่วไปเลยนะคะแล้วโรงเรียนยัสเปอร์นะคะเป็นโรงเรียน โรงเรียนแบบ vrije school นะโหเอาแต่กิจกรรมเลยค่ะโรงเรียนเนี้ย เข้มข้นค่ะทุกคนมาจ้า อืม น้ำซุป ผักจ้ะ นี่นะจ๊ะ อืมนี่ค่ะทุกคนอือคำใหญ่เกิน นี่จ้ะ ผักจ้ะ อืม อืม อืมทุกคน นี่ คำต่อไปแล้วค่ะ อืม เนื้อ สดคล่องค่ะ คล่องคอ อืม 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 เกาเหลาอร่อยค่ะทุกคน รู้ไหมแม่แหวนลืมใส่อะไร อืม แม่แหวนลืมใส่ผักชี ผักชีใบเลื่อยก็ได้ค่ะใส่นะใครมีก็ใส่นะ แล้วมันจะยิ่งหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ผมไม่แหวนไม่เป็นไรแล้วค่ะอร่อยแล้ว คือมันอร่อยแล้วอะ จริงๆพออร่อยแล้วมันลืมจริงๆค่ะว่าเราเราขาดอะไรอะ
Ik ga niet bij de maken zeggen. Ik ga niet zeggen.
<laughs> นี่เสกเกิดอะไรหนูกำลังพูดกับมาม่าอยู่เนี่ย
Kijk, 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 kijk,
ลูกชายบอกว่า
kijk, kijk. Wat is dat nog?
แม่แม่ว่าแม่แหวนขอ ทำคลิปวิดีโอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
Mama niet
เงียบๆนะบอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไม่พูดกับมาม่าเนี่ย
Mama niet.
ลูกกำลังพูดกับมาม่าอยู่อะลูก <laughs>
Mama niet voor zijn.
โอ้ พอแม่พูดอย่างนั้นก็ทำอย่างนี้ค่ะ
Kijk, kijk.
ทำอย่างนี้ใช่ไหมปกติเขาจะทำอย่างนี้ให้มาม่าคือรักเขาทำอย่างนี้ค่ะ <laughs> เป็นรีจาก
Kijk, heb ik nog fout gedaan.
<laughs> แบตก็จะหมดแล้วค่ะทุกคนจ้าอืม นี่ค่ะ
Mommy, mommy.
ขอลูกชิ้นอีกลูกหนึ่ง
Mama, mama. Dat mama zegt gedaan.
อืม
Mama, mooi. Ja. Ik weet het op mijn foto.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน อิ่มมากๆ อร่อยมากๆ
Kijk, deze is al jarig.
อ๋อยาเด้อโอเค
Ja,
อร่อยมากๆค่ะทุกคน
ik ben nog een jaar.
จุกมากด้วยนะคะ แล้วแบตแม่แหวนใกล้จะหมดนะคะ แม่แหวนต้องวางแล้วล่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้แม่แหวนด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้แม่แหวนด้วยนะจ๊ะนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Happy birthday to
บ๊ายบาย
you. Volgende keer.
Tot de volgende keer.
Fout gedaan.